ปฏิบัติ อบรมจิตภาวนา ที่เราได้ทำมาเป็นประจำ การภาวนานั้น เพื่อเป็นการรักษา รวมทั้งกายรวมทั้งจิตใจของเรา เพื่อให้สะอาดหมดจด เพราะธุลีละอองที่จรมาจากภายนอก เกิดขึ้นได้ทุกวันทุกเวลา เหมือนกับวัตถุภายนอกของเรา ผ้าผ่อนท่อนสบายเครื่องใช้เครื่องสอย มีมลทินมาติด เปื้อนอยู่เสมอ จำเป็นเราจะต้อง รักษา ชำระสะสาง อยู่เสมอเสมอ ตลอดมาฉันใด แม้จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน มีละอองธุลีสิ่งที่ไม่ดีจากภายนอก เข้ามา ทำให้จิตใจของเราขุ่นมัวหรือเศร้าหมองอยู่เสมอเสมอ ถ้าเราไม่มีสติแล้ว เราไม่รู้เลย ว่า ความทุกข์ที่เราได้ประสบ มานั้นไม่ทราบว่ามาได้อย่างไร เกิดขึ้นได้อย่างไร อันนี้เพราะเราไม่ได้ มีสติรักษาคุ้มครองจิตใจของเรา เนื่องด้วยเหตุนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประจักษ์ชัดความจริงข้อนี้ พระองค์จึงได้ปฏิบัติ อบรมจิต โดยเป็นผู้มีสติระลึกรู้ เข้าไปรู้จิตใจอยู่เสมอ เพราะจิตใจนั้นมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ อยู่ด้วยอารมณ์ต่างๆถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวมีตนให้ปรากฏ แต่ทางตาก็ตาม แต่เราสามารถพิจารณารู้ได้โดยทางใจเอง เช่นบางครั้ง มีเรื่องกระทบกระเทือนใจ แล้วเกิดความไม่สบายมีทุกข์ขึ้นมา ทุกข์ก็ปรากฏขึ้นจริงๆให้เราเห็น ก่อนที่ทุกข์จะเกิดก็มีปัญหาขึ้นมาให้เราปรากฏ ทุกข์ไม่ใช่มาลอยๆแต่สิ่งที่ไม่อารมณ์ที่ไม่ดีไม่เกิดขึ้นในจิตใจแล้ว ทุกข์ประเภทนี้ก็ยังเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อตราบใดอารมณ์ที่จรมา เป็นเหตุในทางที่ไม่ดี ที่เราไม่มีสติเครื่องคุ้มครองรักษา กว่าสิ่งที่ไม่ดี ที่ไหลมา เป็นเหตุ จะให้ผลเป็นทุกข์ตามมาภายหลัง เมื่อแจ้งประจักษ์แล้วเราก็ ระงับดับเหตุนั้น ทุกข์ก็ไม่บังเกิดขึ้น ส่วนเหตุในทางดีที่พระพุทธเจ้าให้ทำให้เจริญ เราก็สามารถสอดส่อง กำหนดรู้ได้ในจิตใจของเรา เพราะจิตใจของเราก็เคยสัมผัสสัมพันธ์ในความสุขในความดีมาเช่นเดียวกันกับทุกข์ บางครั้ง จิตใจของเราดี ได้รับความผ่องแผ้วได้รับความสงบความเย็นใจ นี่อาศัยมาจากเหตุ ที่เราได้รักษาความดีเหล่านั้น ให้ปรากฏ เป็นสมบัติของจิตใจ จิตใจจึงผลิตความดีเหล่านั้นให้เราได้รู้ได้เห็น ว่ามีความสุขความเอิบอิ่ม ตรงกันข้ามกับความทุกข์ที่ทนได้ยากได้รับความทรมานเพราะเหตุจากสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นผู้ใดๆรู้ธรรมเห็นธรรม จึงเข้าใจ รวบรัดในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนกับพระอัครสาวก พระสารีบุตรเถระเจ้า ท่านได้ฟังธรรมจากพระ อรหันต์คือท่านอัสสชิ โดยย่อๆท่านก็เข้าใจ เนื้อความในธรรม โดยย่อรวบรัด ธรรมทั้งหลาย เกิดขึ้นมาอาศัยเหตุ เมื่อจะดับก็ดับที่เหตุ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสอย่างนี้ ไม่ใช่มาลอยๆหรือไม่ใช่มา มีสิ่งที่ดลบันดาลให้เป็นจากเหตุคือมีตัวเราการกระทำขึ้นในตัวของเรา ตัวเราเป็นได้ทั้งเหตุเป็นได้ทั้งผล มีทั้งสองอย่างให้เราศึกษารู้ได้ เหตุคือการคิด การกระทำ และการพูด ที่ปราศจาก สติและความรอบคอบ ไม่ได้เลือก ที่หลงพูดหลงทำไปแล้ว ย่อมมีผล คือคนอื่นได้ยินคนอื่นได้เห็น มีปัญหากระทบกระเทือนกัน มีเรื่องมีราวขึ้นมาสร้างทุกข์สร้างความเศร้าหมอง อันความเศร้าหมองของจิตนี่เองทำให้จิตไม่ฉลาดเพราะมันมองไม่เห็น ตามความเป็นจริง เมื่อกระทบกระเทือนแล้วจิตก็เศร้าหมองไปด้วย เพราะ ฉะนั้นเหตุปัจจัยที่อาศัย ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือเพราะเราไม่รู้จึงกระทำ เพราะเรากระทำด้วยการไม่รู้ จิตใจจึงเศร้าหมองเมื่อเศร้าหมองไม่เห็นชัดความไม่รู้ก็ติดตามเราไปอีก เมื่อความไม่รู้มีแล้ว กรรมอันใดที่ กิเลสคือความไม่รู้มันผลิตออกมาไม่เคยผลิตในทางที่ดี ให้แต่เราได้รับความกระทบกระเทือนใจได้รับความทุกข์ใจได้รับความวุ่นวายไม่ปลอดโปร่งในจิตในใจ นี่เหตุอาศัยเหตุไม่ดี ทีนี้เหตุในทางที่ดี เมื่อจิตใจได้ยินได้ฟัง และเกิดศรัทธาความพอใจเข้าใจ ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังนั้น ถูกต้องให้เกิดศรัทธาพอสมควรแล้วได้ลงมือกระทำการกระทำด้วยจิตศรัทธาคือความเลื่อมความใส คำว่าเลื่อมใส คือจิตสะอาดนั่นเอง จากธรรมเหล่านั้น เพราะเราเชื่อตามเห็นตาม พอใจตามก็เกิดความเลื่อมใส เป็นกุศลจิต ชำระสิ่งเศร้าหมองได้ตามสมควรพอที่จะ ให้มี ความเพียรนึกพอใจในการกระทำดีนั้นๆตามที่เราได้ยินได้ฟังแล้ว เมื่อกระทำเหตุดีจิตก็ผ่องแผ้วเลื่อมใสโดยใจดี เมื่อจิตผ่องใสแล้วจิตก็ยอมรู้ยอมเห็น สิ่งที่ดีตามความเป็นจริง เมื่อเราเห็นสิ่งที่ดีได้รับความเอิบอิ่มได้รับความสุข เล็กน้อยที่อาศัยเราการปฏิบัติริเริ่มในเบื้องต้น มันก็เป็น เหตุให้เราได้ทำกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป การกระทำกุศลนี่เป็นเหตุเมื่อทำกุศล แล้วจิตใจของเราก็มีความผ่องแผ้วในกุศล ก็ยิ่งผ่องใสยิ่งมองเห็นกว้างขวางต่อไปอีก เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลาย เป็นเหตุความสุขมาจากกุศล เป็นเหตุ มีความสุข มีปัญญาเครื่องรู้เห็น ตามความจริงเป็นผลขึ้นมาเป็นวัฏฏะหมุนเวียนกัน ถ้าหากว่า จิตใจของเรา ไม่ได้ตามคุ้มครองตามรักษา มันความผ่องใสความผ่องแผ้วอาจจะเปลี่ยนแปลงได้จากเหตุภายนอก คือละอองธุลีที่มันพัดมากระทบกระเทือน เพราะยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่ แล้วกลับเศร้าหมองกลับทำสิ่งที่ไม่ดีได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีสติรักษาสำรวมระวัง วัตถุภายนอกที่เรารักษาแล้วเป็นสิ่งที่สะอาด ปราศจากมลทิน ปราศจากโทษ ให้เกิดความสุขจากภายนอกได้ ชั้นใดจิตใจของเรา ก็เช่นเดียวกัน ย่อมมีมลทินจากภายนอก อารมณ์ที่ไม่ดีจากภายนอกกิริยาไม่ดีต่างๆที่จะทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองได้ ถ้าเราไม่มีธรรมะ เป็นเครื่องอบรมเป็นเครื่องชำระแล้ว จิตใจของเราก็เศร้าหมองไม่สามารถไม่มีเครื่องส่องทาง ชีวิตของเรา ให้เดินไปตามทาง ได้รับความสะดวกได้รับ ความปลอดภัยให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ เพราะเราไม่มีธรรมะเป็นเครื่องสอบ เพราะธรรมะเท่านั้น ที่เราสวดธัมโมปดีโป พระธรรมเป็นประเทศเครื่องส่อง ทาง ของเราให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตของเราได้ปลอดภัย เมื่อภัยเกิดขึ้นเราก็เห็นเราก็หลบหลีก เมื่อสิ่งที่เป็นกุศลมีประโยชน์เกิดขึ้น เราก็ เห็น เราก็ สร้างขึ้น มาเป็นสมบัติของเรา ได้ติดตามสิ่งที่อำนวยผลความสุขความเจริญในชีวิต ในภายนอกชั้นใดเราอบรมจิตใจก็เช่นเดียวกัน เราเปรียบเทียบเราก็คอยรู้ไปรู้ไปเข้าใจอันถูกต้อง เมื่อเราปฏิบัติถูกต้องจิตผ่องแผ้ว ความสงบความเบิกบานจิตก็ย่อมมี เมื่อเราระลึกตรวจตรองดูแล้ว เราก็เห็นความดีของเราเราทำอยู่อย่างนี้ เห็นความดีของเราที่ชีวิตของเราที่ล่วงไปด้วยดี ที่เหลืออยู่เราก็ตั้งใจทำดีตลอดมา เราไปเชื่อในตัวของเราเองว่าเราไม่ตกอบายแน่นอน เราไม่ไปในที่ชั่วแน่นอน ไม่มีอะไรจะดึงไปได้เพราะศรัทธาของเราเชื่อ การกระทำของเราอย่างมั่นคงสิ่งที่ปรากฏขึ้นในตัวของเรา เหมือนกับที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ใครมาชักชวนไปทำความชั่วไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดจากกามไปดื่มกินสุราเมรัยเชื่อแน่ว่าเราไม่ไปแน่ เพราะเหตุใดเพราะเราทำใดเราชำระตัวของเราสะอาดจิตใจ ของเราสะอาดมีผลจาก ความดีปรากฏขึ้นในจิตใจของเราเช่นนี้แล้ว เราจะให้พลาดท่าเสียทีเอาสิ่งที่สกปรกมาให้เศร้าหมองระยะครู่เดียวขณะเดียวจะมีประโยชน์อะไร เราไม่มองเห็นประโยชน์จากการกระทำเช่นนั้น เราไม่ไป เมื่อเราไม่ไปแล้วความเศร้าหมอง ความผิดของเราไม่มีชั้นใด เราทั้งหลายที่เชื่อในจิตใจของเรา ในการกระทำดีของเราก็เชื่อมั่นเรียกอาจารย์ศรัทธา ศรัทธาเชื่อมั่นในการกระทำเรียกกรรมศรัทธา เชื่อกรรมวิปาก ศรัทธาเชื่อผลของกรรม สิ่งที่ปรากฏขึ้นชัดในจิตใจของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้จิตของเราก็นับแต่วันจะก้าวหน้าไปตามลำดับสู่หนทางอันถูกต้อง เป็นทางออกจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารที่แท้จริง นี่เราเชื่อเห็นประจักษ์ในจิตใจเช่นนี้ไม่ใช่มีคนมา บอกหรือเชื่อตาม คนที่พูด เราตรวจตรองพิจารณาเห็นได้ในตัวของเราในจิตใจของเราโดยชัด จึง ยอมรับสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงแสดงดีแล้ว สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติย่อมทุ่มเทลงไปอีก ยิ่งมีกำลังในการที่จะ จิตใจได้รับความอบรมให้ผ่องแผ้วสะอาดหมดจด เหินห่างจากมลทินทั้งหลายพ้นจากโทษ ได้รับความเบิกบานในจิตในใจของเรา เรารู้ตัวว่าเราไม่เสียทีที่เราทั้งหลาย เกิดมาหรือเราเป็นชาวพุทธ ไม่ใช่ชาวพุทธแต่ในสมโนครัว เราเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ได้ลงมือปฏิบัติที่แท้จริง เราได้ รับผล จากการเป็นชาวพุทธ จากการศึกษาจากการปฏิบัติไม่ไร้ประโยชน์ นี่สิ่งเหล่านี้ ต้องให้ประจักษ์ในจิตใจของเราปัจจุบัน เราอบรมให้แจ้งประจักษ์ถึงเวลาสงบเราก็ อบรมจิตใจของเรา ให้ตัดกระแสภายนอกออก ให้เหลือผู้รู้ณภายในคอยละเอียดเข้าไปคอยปล่อยวางเข้าไป เมื่อให้สงบ เพื่อจะได้กำลังเอิบอิ่มความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบเรียกว่าสมาธิ เป็นกำลังใจ ให้เรามองเห็นชัดว่า ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่มีร่างกาย ร่างกายจะแตกสลายไป แต่จิตใจของเราก็ยังมีที่พึ่ง คือจิตใจสงบที่เป็นสมาธิเรียกว่า พระธรรมนั่นเอง ที่เราประพฤติเราปฏิบัติ ให้เกิดความสงบเกิดความอิ่ม เป็นสุขอยู่อย่างมั่นคง เมื่อเราเห็นความสุข ที่จิตที่อยู่ในธรรมชนิดแล้ว เรา ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยวัตถุหรืออาศัยรูปร่างอาศัยอมิตรอาศัยเข้าของเงินทอง บ้านช่องเสมอไป เมื่อร่างกายนี้แตกดับไปแล้ว ให้มันแล้วไป เพราะร่างกายนี้เมื่อมันมีขึ้นที่เรียกว่าขันธ์ห้ามาประชุมรวมกันให้สมบูรณ์เมื่อไหร่แล้วภาระทั้งหลายก็เพิ่มขึ้นมาอีก จะต้องมีอาหารบำรุงจะต้องมีบ้านให้อยู่จะต้องมียารักษาบำบัดโรคจะต้องมีผ้าสิ่งที่มาปกปิด เพื่อให้อยู่ได้สิ่งเหล่านี้ก็มันไม่เที่ยง มีหมดไปขาดไปสิ้นไปค่ำค่าทั้งวัตถุทั้งภายนอกทั้งร่างกาย ทั้งสิ่งเครื่องอาศัยก็คร่ำคร่าทุกวันร่างกายก็คร่ำคร่าไปด้วย สลายไปด้วยเราจะอาศัยสิ่งเหล่านี้ให้ได้ความสุขเพียงพอสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังไม่ปรากฏแก่ตัวของเราเลย ไม่เหมือนสมาธิที่เรา มาพึ่งทำ เรามาพึ่งทำแล้วมีความสงบเย็นสนิท ไม่ต้องบริโภคไม่ต้องอาศัยอาหารอย่างอื่นอันหยาบหยาบมีข้าวปลามีเนื้อสัตว์ต่างๆเพียงแต่เรามีสติ เพียงแต่เรามีความรู้ตัวสำรวมปล่อยวางตัดกระแสอารมณ์ภายนอกออกเหลือแต่ผู้รู้พุทโธณภายใน รักษาได้เท่านั้นค่อยละเอียดลงไปแน่วแน่ อย่างจริงจังแล้วความสุขก็เพียงพอความหิวโหยก็หายไปความฟุ้งซ่านรำคาญก็หายไปไม่ทราบมันดับไปไหนเมื่อจิตใจมันสงบได้แล้ว มันไม่มี ทุกข์จริงๆอันนี้เป็นพยานหลักฐานที่เรามองเห็น เราจะได้ความสุขประเภทนี้ก็ต้องฝึกไว้แต่เดี๋ยวนี้กระทำไว้แต่เดี๋ยวนี้ เมื่อถึงกายจะแตกดับทุรนทุรายแล้วเราจะไปฝึกเวลานั้นไม่ได้ เราต้องเตรียมไว้แต่เดี๋ยวนี้พระองค์จึงสอนให้เราทุกๆคน พิจารณา แล้วพยายามปฏิบัติจิตใจให้สงบ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจดจำไว้ในใจ นำมาตรวจตรองกำหนด ภายในจิตใจของเรา ให้ได้ รู้ได้เห็นเหตุผลคือความสงบบังเกิดขึ้นในตัวในจิตใจของเราแล้วเราจะได้ความสุขความเจริญดังบรรยายมา ยุติแต่เพียงเท่านี้ จากนี้ไปให้เราทั้งหลายภาวนา ต่อไปอีกก่อน จนสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน